สวัสดีค่ะ วันนี้มาแต่งหน้ากันอีกเช่นเคยนะคะ แต่งหน้าปิดฝ้า แต่งหน้าลดอายุ วันนี้พี่วินได้อายแชโดว์มา palette หนึ่งนะคะ ได้มาใหม่ค่ะเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะ ทีนี้พี่วินจะมาแต่งดูมาแต่งพร้อมๆกันว่าจะออกมาสวยเปล่าก็ออกสีน้ำตาลทองแม่ค้าก็บอกน้ำตาลทองนะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ อันนี้หน้าพี่วินคือลงบำรุงเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือลงแป้งผสมรองพื้นนะพับเราก็จะชุบน้ำก่อน แล้วก็บิดให้หมาดๆเพื่อความคงทนของเครื่องสำอาง ถ้าลงแป้งผสมรองพื้นก่อนเนี่ย พวกคอนซีลเลอร์พวกรองพื้นเขาก็จะติดกับหน้าเราได้ทนมากขึ้น เพื่อนท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องฝ้าเยอะนะคะ ก็อย่าข้ามขั้นตอนนี้เนาะ เพราะว่าเวลาเราลงรองพื้นลงแป้งตัวอื่นเนี่ยเขาจะติดกับหน้าเราทั้งวัน โอเค แล้วก็จะลงรองพื้นนะคะ ของน้องแอนลีน่า แบรนด์ลีน่านะคะอันนี้จะหมดแล้วต้องคว้านเขาหน่อยละ ครั้งนี้คงเกลี้ยงแล้วค่ะ พี่วินจะใช้มือนะ พี่วินลงรองพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตว่ายังเห็นฝ้าอยู่บางๆนะ เนี่ย ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือลงคอนซีลเลอร์ การที่เราจะปกปิดฝ้าโดยเฉพาะฝ้าหนานะคะ เพื่อนๆต้องใช้คอนซีลเลอร์อีกรอบหนึ่งนะคะ อีกรอบหนึ่งพี่วินก็ใช้มาหลายยี่ห้อแล้วเนาะ แล้วก็ปิดไม่ได้สักทีหนึ่งมาเจอของแม็กนี่นะคะ ของแม็กเนี่ยจะปิดได้แบบเกือบ 100% นะคะ ถ้าหนาอีกนิดนึงก็คือ 100% แล้วแต่ เพราะฉะนั้นการที่มีฝ้าหนาๆนะคะ เพื่อนๆลงทุนนิดนึงนะ ใช้คอนซีลเลอร์ที่ดีๆ พี่วินแนะนำของแม็กเลยกันเลยนะคะ ราคา 1,690 บาท เขาจะมี 6 สีนะ ทุกสีเนี่ยคือสามารถปิดฝ้าได้หมด อย่างถ้ามีสีเข้มเราก็เอาผสมกับสีอ่อน สีน้ำตาลอมส้มเนี่ย match ที่สุด แล้วก็ 2 สีนี้ก็ผสมกัน แล้วก็ลองปิดดู คือเรา apply ได้ทุกหลุม 6 หลุมเนี่ย 1,690 นี่พี่วินซื้อมาปีหนึ่งแล้วนะคะ พี่วินใช้บ่อยมาก ยังเหลืออีกเยอะมากเลยค่ะ ใช้สีนี้เกือบหมด สีนี้ใช้มากสุด ตอนนี้ก็ใช้ 2 สีนี้เนี่ยเขาจะใช้นานมาก เพราะฉะนั้น 1,690 ถ้าเพื่อนๆหาซื้อได้สำหรับคนที่มีฝ้าหนานะคะ พี่วินแนะนำยี่ห้อนี้นะ เพราะพี่วินใช้แล้วพี่วินได้ผล 1 ปีผ่านไปเหลืออีกเยอะ 2-3 ปีใช้ไปเถอะค่ะ เฉลี่ยแล้วคือถูกมากนะ ลงทุนหน่อย หาซื้อให้ได้นะ ซื้อออนไลน์เขาก็มีขายนะ พี่วินซื้อที่ช็อปพารากอนนะ เพราะพี่วินอยู่กรุงเทพ เดี๋ยววันนี้พี่วินจะใช้ 2 สีนี้ผสมกันนะคะ เนี่ย แตะ 2 สี แล้วก็มาลงที่ฝ้า กดเขาบางๆ พี่วินจะทำช้าๆนะ ปิดฝ้าเนี่ยเราพยายามให้คอนซีลเลอร์ออกสีส้มๆนิดนึง แล้วเขาจะอำพรางฝ้าเราได้อีกเยอะเลย พี่วินนะลามมาถึงนี่แล้วฝ้าพี่วินเยอะมาก ผู้หญิงเราถ้าหน้าเป็นฝ้าเนี่ยคือมันทรมานหัวใจนะคะ เราหมดความมั่นใจไปเยอะมากเลย พี่วินสมัยก่อนโคตรเครียดเลยอะตอนที่แต่งหน้าปิดฝ้าไม่เป็นอะ แต่งหน้าออกมาแล้วมันยังเห็นเป็นปื้นดำๆ มันหมดความมั่นใจออกไปงานข้างนอกทีนึงก็คนเรามันต้องมองหน้ากันก่อนใช่ไหม เห็นหน้าดำโอ๊ย เครียดหัวใจไม่อยากออกไปไหน นะคะอำพรางได้เยอะมากเดี๋ยวพอลงแป้งก็หมดแล้ว ทีนี้ใช้อีกนิ้วหนึ่งนิ้วไหนก็ได้เกลี่ยให้ขอบเขาแบบ balance กันให้ขอบเขาไม่ดูแข็งเกินไปอ่ะ เราก็ blend ข้างๆรอบๆไม่ให้เขาโดดอะค่ะ เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยรอบๆไม่ให้เขาโดด โอเคเดี๋ยวพี่วินจะลงอีกข้างนะ พอเราลงคอนซีลเลอร์เสร็จนะคะทีนี้เราก็ต้องรอให้คอนซีลเลอร์เนี่ยเขากลืนไปกับ รองพื้นก่อนเพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้ก็อย่ารีบนับ1ถึง20นับ1ถึง30นับไปเลย นี่ลงคอนซีลเลอร์เรียบร้อยแล้ว ให้เขากลืนไปก่อนนะคะใจเย็นๆมันจะได้ไม่หลุดระหว่างวันเราก็จะได้ใช้ชีวิตแบบมีความสุขระหว่างวันไม่ต้องเห็นเป็นปื้นๆไม่ต้องเห็นว่ามันหลุดอะไรอย่างเงี้ย นี้คอนซีลเลอร์เขากลืนไปกับรองพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเราจะใช้แป้งฝุ่นนะคะ พี่วินใช้ของ MTI นะของ MTI แป้งฝุ่นตัวนี้เราใช้เพื่อซับความมันของคอนซีลเลอร์กับรองพื้นซับไม่ให้เขาไหลเยิ้มออกจากหน้านะคะ ตัวนี้ราคาไม่ถึง500 บาทนะคะพี่วินจำราคาไม่ได้แต่400 กว่าบาท แป้งฝุ่นของ MTI 400 กว่าบาท กดเบาๆ ไปทั่วหน้านะคะ ลงแป้งฝุ่นทั่วหน้าแล้วทีนี้เราต้องเช็คว่าเราลงทั่วหน้าหรือเปล่าก็ใช้นิ้วอังๆดูนะคะถ้าตรงไหนยังมีความเหนียวแสดงว่าแป้งฝุ่นเราเนี่ยไม่ทั่วหน้าเราก็ซับอีกรอบหนึ่งซับตรงเฉพาะที่เหนียวเหนียวอยู่นะคะอันนี้พี่วินเช็คแล้วโอเคไม่มีความเหนียวบนใบหน้าแล้วนะเพราะฉะนั้นลงทั่วหน้าแล้ว นะคะ ทีนี้พี่วินก็จะลง blush on ไปเลยนะคะพี่วินจะใช้สีอมส้มสีส้มเลยแหละ จากไรผมนะคะลากเข้าหาพวงแก้ม ก็ปัดขึ้นนิดหน่อย จุ่มนิดนึง โอเคเดี๋ยวทำสองข้างวินปรับแก้มเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้ขั้นตอนต่อไปเพื่อให้เครื่องสำอางที่เราลงไปเนี่ยทั้งคอนซีลเลอร์รองพื้นแล้วก็ปัดแก้มเนี่ย blush on เนี่ยเขาติดกันหน้าทนมากขึ้นเราขั้นตอนนี้เราก็จะฉีดสเปรย์มารอบนึงก่อนนะคะเป็นสเปรย์น้ำแร่นะเพื่อนๆหาซื้อได้ยี่ห้อไหนก็ได้นะตัวนี้จะทำให้เครื่องสำอางเนี่ยเขาจะติดทนกันหน้าเราทั้งวันเลยแล้วก็ให้เครื่องสำอางทุกตัวเนี่ยเขากลืนกันนะคะ ฉีดตัวนี้แล้วเนี่ยเครื่องสำอางที่ปิดฝ้าเราเนี่ยแทบจะไม่หลุดเลยนะคะ พี่วินแต่งหน้าเนี่ยพี่วินใช้ชีวิตได้ทั้งวันใช้ชีวิตข้างนอกได้ทั้งวันไม่มีใครบอกว่าหนาไม่มีใครทราบด้วยซ้ำว่าพี่วินเป็นฝ้าหน้าผีมาก่อน เพราะฉะนั้นที่พี่วินแต่งหน้าให้ดูเนี่ยใช้ชีวิตประจำวันได้จริงๆค่ะ เพราะอะไรพี่วินถึงทำเพราะพี่วินเคยเครียดกับการที่พี่วินมีฝ้าพี่วินเครียดมากแล้วพี่วินเป็นคนที่ออกงานสังคมพี่วินชอบรอให้สเปรย์เขาแห้งก่อนนะคะ อย่าใจร้อนที่จะทำขั้นตอนต่อไปนะ โอเค เรียบร้อยแล้วสเปรย์แห้งแล้วทีนี้พี่วินจะเขียนคิ้วนะคะ เริ่มจากวาดโครงคิ้วก่อนใช้ดินสอวาดโครงคิ้วเดิม ผู้หญิงที่อายุเยอะๆแล้วการเขียนคิ้วต้องเขียนแนวตรงนะคะ ไม่เขียนโก่งนะคะ เพราะการที่เราอายุเยอะแล้วเราเขียนคิ้วโก่งเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยแก่เพิ่มขึ้น แก่มากขึ้นค่ะ แก่มากขึ้น วาดแค่โครงคิ้วนะคะ แล้วก็ใช้แบบที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นนะคะ ทับเข้าไป ช่วงที่คิ้วเราแหว่ง ช่วงที่คิ้วเราเกินแล้วไม่มีเส้นคิ้วอะค่ะ ก็ต้องใช้ตัวที่เป็นฝุ่นนะถมลงไป เริ่มจากหางคิ้วนะคะ แต่งหน้าใจเย็นๆ ต้องใจเย็นจริงๆ แล้วก็ต้องฝึกแต่งบ่อยๆ พี่วินกว่าจะแต่งหน้าปิดฝ้าได้ที่ใช้เวลาหลายปีนะคะ ไม่ได้ง่ายๆ ใจเย็นนะคะ พี่วินเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยที่แต่งหน้าปิดฝ้าแล้วมันยังไม่โอเคอะค่ะ ฝึกแต่งทุกวันมีเวลาว่างก็ฝึกแต่งฝึกลงที่เป็นฝ้านะคะ ผู้หญิงเราทุกคนอยากให้ตัวเองสวยแหละ พี่วินมั่นใจสวยตามโครงหน้าของเรานี่แหละ ไม่มีใครที่ไม่อยากตัวเองสวยหรอกค่ะ เพียงแต่สวยไม่เป็นสวยเป็นแค่นั้นเอง โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวพี่วินจะเขียนอีกข้างหนึ่งนะคะ คิ้วมาแล้วสองข้าง ทีนี้พี่วินจะไล่ดั้งนะคะ เนื่องจากว่าเราไม่มีดั้ง สร้างขึ้นมาได้ค่ะ สร้างขึ้นมาได้ ใช้ตัวที่เขียนคิ้วที่เป็นฝุ่นนะคะ ดั้งมาแล้ว ทีนี้เพิ่มให้ดั้งโด่งนิดนึงใช้ไฮไลท์ค่ะ ให้ดั้งเราพุ่ง แล้วก็ระหว่างคิ้ว เห็นไหมคะดั้งพุ่งละ ทีนี้พี่วินจะไฮไลท์ตรงนี้นิดนึง เวลากระทบแสงแล้วน่าจะได้พุ่งหน่อย โอเค เยอะไม่ได้ อายุเยอะอย่างเราพุ่งเยอะไม่ได้ ทีนี้ลงละอายแชโดว์เพิ่งซื้อมานะคะ มี 12 สี พี่วินซื้อมาแถวหลังกระทรวงแถวตลาดนัดบ้านพี่วินนะคะ ของอะไร แม่ค้าสวรรณาเหรอ พี่วินไม่ใส่แว่นอ่านไม่เห็นนะคะ ราคาเท่าไหร่วะ100 กว่าบาท 120 150 ไม่แน่ใจหรือ100 เดียวเนี่ยโคตรถูกเลยค่ะ เดี๋ยวมาลองกัน พี่วินจะใช้สีตัวนี้นะคะ น้ำตาลกลาง ลงให้รอบเปลือกตาก่อน โอ้โห สีแน่นมากเลยค่ะ จุ่มมานิดเดียวเองสีแน่นมาก แน่นแน่นแน่น ก็เช็ดออกหน่อยนึง ทีนี้พี่วินจะใช้สีที่เป็น shimmer นิดๆสีนี้นะคะ แต่เขาจะฟุ้งเขาจะร่วงลงมานะคะเนื้อแน่นแต่เขาร่วงลงมา ปกติถ้าใช้ของแพงๆเนื้อจะไม่หลุดลงมาอย่างใช้ของ Chanel พี่วินชอบใช้ของ Chanel เนื้ออายแชโดว์จะไม่หลุดลงมา แล้วก็ใช้สีเข้ม ตรงหางตา ปัดเข้าไปกลางตา โหสีก็แน่นมากเลยเนี่ย พี่วินจะเบลนเขาก่อน พี่วินจะใช้สีม่วง สีม่วงเทาลงหางตาอีกนิดนึง ให้ตาเราคมขึ้นอีกนิดนึง โอเค เดี๋ยวลงอีกตานึงค่ะลงตาเรียบร้อยแล้ว เอาจริงๆนะเนื้อสีเขาเนี่ยตัวเนื้อสีเขาโอเคนะเนื้อสีแน่นอยู่แต่ว่าเวลาเราใช้พู่กันทาแล้วทีนี้มันร่วงออกมาลงมาจากข้างล่างไงตัวพี่วินไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าเทียบกับราคา100 กว่าบาทเนี่ยก็ถือว่าโอเคคุณภาพสมราคา ร่วงใต้ตาค่ะก็ต้องปัดออกนะ พี่วินจะลงใต้ตาค่ะ ขอบตาล่างพี่วินใช้ตัวสีเข้มนี้นะคะลงขอบตาล่าง แต่งหน้านี่ใจร้อนแล้วก็ใช้ตัวสีม่วงเมื่อกี้ม่วงอมเทาแต่งหน้าใจร้อนไม่ได้ใจร้อนไม่สวย คนจะสวยไม่ได้สวยกันง่ายๆค่ะต้นทุนเรามาติดลบ ถ้าต้นทุนเขามาติดบวกเขาโอเคก็สวยง่ายแป้งลิปสติกจบ เราต้นทุนติดลบค่ะ เพราะฉะนั้นต้องใช้ความพยายาม ซึ่งความพยายามนี้ถ้าเราฝึกทุกวันใช่ไหมก็กลายเป็นแป๊บเดียว เดี๋ยวพี่วินจะลงอายไลเนอร์นะ พี่วินลง สติกเกอร์ตาสองชั้นอายไลเนอร์แล้วก็ปัดขนตาเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปพี่วินจะลงปากนะพี่วินจะใช้ดินสอเขียนขอบปากก่อนนะวันนี้เพราะว่าพี่วินอ่ะปากถ้าปากพี่วินมันจะเบี้ยวๆสองฝั่งไม่เท่ากันนะคะพี่วินเลยอยากให้เขาชัดๆด้วยการเขียนดินสอเขียนขอบปากก่อนวาดโครงปากก่อน โอเคแล้วค่อยลงสี เดี๋ยวมาดูกันค่ะโอเคพี่วินลงปากเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายก่อนจะสุดท้ายก็ใช้แป้งฝุ่นซับหน้าเบาๆทั่วหน้าอีกสักครั้งหนึ่ง แล้วก็พี่วินจะทำกรอบหน้านิดนึงเพราะว่า พี่วินจะทำกรอบหน้านิดนึงนะคะพี่วินจะใช้สีเข้มนะยกมาให้ดูทั้งกระบะเลย จะใช้สีเข้มตัวนี้ค่ะ เพราะว่าวันนี้พี่วินรวบผมใช่ไหมรวบผมปุ๊บจะเห็นหน้าพี่วินเนี่ยหน้าบานมากเลยค่ะ เรียบร้อยทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายจริงๆให้เครื่องสำอางเราทนทั้งวันใส่แมสก็ไม่หลุดถ้าหลุดก็น้อยมากสเปรย์น้ำแร่อีกรอบนึงค่ะสเปรย์น้ำแร่เนี่ยเราฉีดระหว่างวันก็ได้นะคะผ่านไปสัก 3-4 ชั่วโมงรู้สึกหน้าเราจะแห้งๆไม่ชุ่มชื้นก็ใช้สเปรย์ฉีดหน้าได้ทั้งวันวันหนึ่งกี่รอบก็ได้นะคะรอเขาแห้งก่อนอย่าเพิ่งไปโดนเขา